สวัสดีตอนเช้าตีห้ายังไม่ถึงค่ะ เมื่อวานฝนตก วันนี้เลยบรรยากาศบรรยากาศ มีหมอกแบบนี้นะคะพี่น้องขา ไม่มีอะไรมากหรอกที่เก่าที่เดิมเพิ่มเติมที่ว่าความมืดว่านี่ไหมว่าแสงสว่างมันก็มาจาก ตรง วันนี้เราใช้จักรยานไฟสองดอกนะคะ เพราะมันมืดค่ะนี่ค่ะที่โรงงานนอกเมือง เนาะ อ่า พริกหวานเจ้า พวกพวกพริกหวานค่ะ อันนี้โลเท่าไหร่ไม่รู้เลย โลละ ลูกละ ลูกละสิบเกือบยี่สิบค่ะพี่น้อง ลูกละนะ ลูกหนึ่ง อันนี้สามสิบสี่สองอัน พี่น้องเห็ดอันนี้แพงมากค่ะพี่น้อง ราคา สองร้อยกว่า เห็ด อันนี้เห็ดหอมคล้ายๆนะแต่อันนี้เป็นเห็ดเห็ดนางฟ้า อันนี้ก็ ไม่เป็นเห็ดอะไรไม่เคยเห็นค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ อ๋อเห็ดหอม อันนี้เป็นเห็ดผึ้งหวานพี่น้อง อันนี้เห็ดเห็ดเห็ดมันปูเนาะ เห็ดมันปูกิโลละ สองร้อยกว่าหรือนี่แหละ อ๋อกิโลละสองร้อยห้าสิบ อันนี้เห็ดนี่ร้อยหกสิบร้อยหกสิบ สวัสดีค่ะพี่น้อง พี่ตาจะพามาซื้อของมาจ่ายตลาดกับข้าวแต่เรามาซื้อของเครื่องใช้ก่อนเนาะ เพราะว่า เราจะไปซื้อ แชมพูของเด็ก อันนี้เป็นแชมพูของเด็กค่ะนี่ค่ะป้ายคน แชมพูโลชั่นของเด็กน้อย มีหรือเปล่าก็ไม่รู้นี่เป็นร้านค้าพวกยาสีฟงยาสีฟันนะคะ อันนี้ก็เป็นของกระจุกกระจิก แต่ว่าเราจะไป อันนี้เป็นเครื่องสปงสเปรย์ฉีดผมแล้วก็เป็นแชมพูแชมพู แล้วก็เป็น นี่ค่ะ ยาสระผมหรือว่า เราจะมาหาแชมพูของเด็ก สาวไทย สาว ปาไปเที่ยว กลับบ้านตอนเช้าไปทำงานอีกที่นะคะ อันนี้เป็นทางจักรยานจ้า มันยังเช้าอยู่ยังไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่หรอก ตึกสูงที่สุดก็มีแค่แปดชั้น นี่ค่ะพี่น้อง ไปกับพี่ตานะจ๊ะ ไปเที่ยวกันพี่ตาสวีเดนจ้า เราไปเที่ยวกัน เดี๋ยวจะพาไปตัดต้นไม้ที่บ้านนะคะ ตามไปจ้า พี่น้อง พี่ตาสวีเดนจะพาไปดูป้ายหาเสียงของที่ประเทศสวีเดน นึกว่าบอกทางเข้าซอย เนี่ยป้ายหาเสียงที่นี่สวีเดนจ้า ไม่มีอะไรมากมายหรอก ป้ายแบบนี้แหละค่ะพี่น้อง แค่นี้เองจ้า ป้ายหาเสียงจ้า สวัสดีค่ะ มาพบกับพี่ตาสวีเดนเป็นทางการเนาะ เราจะมาตัดต้นไม้ มันจะเข้าหน้าหนาวแล้ว เราต้องตัดแล้วเนาะ เราจะตัดต้นไม้นี่ออก ตัดยอดมาที่มันแตกใหม่นี่ครับพี่น้อง เนี่ย มันจะได้ไม่เกะกะ มันจะได้ไม่สูงเกิน มันจะได้ไม่สูงนะพี่น้องเนาะ ถ้ามันสูงเกินก็ มันก็ทำอะไรไม่ได้ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเก็บใส่ถังสีน้ำตาลนี่นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ขยะจะมาแล้วค่ะ ขยะจะมาถึง ว้าว โอเคอยู่เนาะ คงไม่ตกบันไดแล้วนะพี่น้องเนาะ พามาตัดต้นไม้ที่บ้านตอนนี้ มันสูงเกินแล้วก็ไม่ไหวพี่น้อง ตอนมาดูตอนจบนะคะพี่น้อง ต้นไม้แล้วก็เสร็จแล้วนะคะพี่น้อง ตอนนี้เรามาทำขั้นที่สองค่ะ เรามันยาวเกินเนาะ เราจะมาตัดใส่ในกระถางแล้วก็ พวกนี้ขยะก็มาเก็บพอดีเลย แล้วก็ พวกนี้รถขยะเข้ามาเนาะ เราจะได้ใส่ อันนี้เป็นขยะแยกนะคะ เศษอาหารกับต้นไม้มันไปทางเดียวกันได้เนาะ เราก็ใส่ไปได้เลย ไม่ได้แล้ว อันนี้มันยาวเกินเราก็ตัดให้มันเข้าในกระถางเนาะ เวลาเขาเทออกมันจะได้ง่ายไง ง่ายสำหรับเขาง่ายสำหรับเราด้วยแหละ เดี๋ยวถ้ามันเราไม่ตัดมันมันจะติดตาม ตามที่รูอากาศเล็กๆตรงนี้เนาะ มันจะมีรูข้างกระถางมันจะมีรูน้อยๆคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากหรอกค่ะ มาพบกับ Pitha Sweden ก็มาทำบ้านแล้วก็มา มาตัดต้นมงต้นไม้หน่อยๆประมาณนี้พี่น้องจ๋า ตามไปเร็วนะคะภารกิจของสาวไทยใหญ่ก็จะเสร็จแล้วค่ะพี่น้องวันนี้ นี่ค่ะ เราเก็บคือมันเต็มถังแล้วเนาะ แล้วก็พวกนี้เขาก็มาทิ้งขยะ แล้วก็ต้องตัดให้มันให้มันเอาออกง่ายหน่อยประมาณนี้เนาะ เวลาเขามาเทขยะก็จะได้ออกง่ายหน่อยประมาณนี้นี่ค่ะ ไม่มีอะไรมากแล้ววันนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ภารกิจของเราตัดต้นไม้ แล้วเก็บทำความสะอาดนะ เก็บทำความสะอาดก็เสร็จแล้วค่ะพี่น้องเจ้าค่ะ กับพี่ตาติดเตะปากสาวไทยใหญ่สาวไทยใหญ่ พี่ตาสวีเดนจ้า เปลี่ยนหัวข้อใหม่พี่น้องเพราะว่า เห็นเพื่อนเขาบอกว่าเขาหาไม่ค่อยเจอนะ ก็บอกว่าหา หาสาวไทยใหญ่ในสวีเดนไม่เจอ เลยเขาบอกว่าเอาคำเอาข้อเขียนมาสั้นๆมันจะได้เขียนแล้วก็หาง่าย เลยเอาเป็นแบบว่า ตอนนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นพี่ตาสวีเดนจ้าทุกคน ช่วยติดตามเราด้วยนะเราเพิ่งหัดทำใหม่ นี่ค่ะ เราจะแยกขยะ แยกขยงขยะเนาะ เนี่ย แล้วก็ปิดเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะมาทิ้งขยะให้เรา ถ้าเราไม่ตัดนะมันจะ มันจะคารูตรงนี้นะ มันจะเป็นรูเล็กๆ ให้อากาศมันถ่ายเทเวลาเราทิ้งขยะทิ้งอะไรเนาะ พวก พวกขยะเปียกมันมาพี่น้อง มันจะมีให้อากาศถ่ายเทหน่อยประมาณนี้ค่ะพี่น้องจ๋า ไปต่อจ้า อันนี้เป็นที่ลงเก็บรถของสาวไทยใหญ่เนาะ ค่ะ เพราะว่าเราจะไป อันนี้เป็นมอเตอร์ไซค์ของเรานะ เมื่อก่อนเราขี่อยู่ตอนนี้เราไม่ได้ขี่แล้ว อันนี้ซื้อประมาณสักสองหมื่นกว่าแพง ถูกกว่าจักรยานอีกนะ อันนี้เป็นโรงจอดรถค่ะ เป็นโรงจอดรถของที่บ้านเราเนาะ เพราะว่า หน้าหนาวจะเอารถจอดข้างในค่ะ เพราะหิมะมัน เวลาตื่นเช้ามันรถสตาร์ทยากมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ขยะ เราจะแยกขยะกันนะคะ หรืออันนี้เป็นที่สแลบวังนะ สแลบวังก็ที่ลากรถเนาะ ที่เวลาเอาของไปทงไปทิ้งอะพี่น้อง อันนี้เป็นหลังบ้านนะ หลังบ้านแต่ว่า หลังบ้านของสาวไทยใหญ่ที่มันมีดอกมงดอกไม้นั่นแหละ ลูกอันนี้ค่ะพี่น้องแต่มันกินไม่ได้ เดี๋ยววันไหนเราว่างๆเราจะมาตัดทิ้งอยู่เนี่ย นี่ค่ะลูกสวยงามมากแต่กินไม่ได้ค่ะพี่น้อง พี่น้องของสาวสาว พี่ตาสวีเดนติดแต่สาวไทยใหญ่สาวไทยใหญ่เนาะ เปลี่ยนคอนเทนต์เปลี่ยนเป็นว่าสาวเอ่อพี่ตาสวีเดน เลยกลายเป็นติดปากว่าสาวไทยใหญ่อยู่นั่นแหละ เพราะว่ามัน เพื่อนมาบอกว่าหาหายากหารู้ เวลาเขียนชื่อเข้าไปแล้วเขาตกไทยใหญ่ไทยใหญ่มันเลย หาไม่ค่อยเจอค่ะพี่น้อง เนี่ยน่ากินไหมคะพี่น้องแต่กินไม่ได้ค่ะ แม้แต่นกยังไม่กินเลยค่ะพี่น้องจ๋า